Sakwadee ทุกคน วันนี้มาอัปเดตยอดของบงกชให้ดู เนี่ย เริ่มเขียวขึ้นแล้ว และในวันนี้ เนี่ย เราจะมาอัปเดต สัตบงกชกับนิโรบนให้ดู หลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ เนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับนาง ปรากฏว่ารากนางงอกแล้ว เนี่ย นิโรบนก็งอกแล้ว เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ อันนี้เราชำด้วยน้ำเปล่า เคล็ดลับก็คือตอนกลางคืนให้เราเอาไปตั้งไว้ข้างในห้องเว้ย มัน มันไม่ได้รับแสงเยอะแล้วรากเขาก็จะงอกเร็วมาก ยอดเขาก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เขาแตกยอดเร็วๆ เราก็ต้องเอาไปตั้งไว้ในห้องตอนกลางคืน แล้วก็ไม่ต้องให้เขาได้รับแสงมากในตอนกลางวัน ตั้งไว้ในร่ม เขาก็จะโตเร็ว เพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบแสง แล้วก็เราก็ไม่ต้องรดน้ำเขาบ่อยมาก สองวันรดครั้งหนึ่งก็ได้ นะ โอเค